เรียบร้อย
บ้ากอ
โอเคครับ
ล่า
ตอนนี้บันทึกเสียงแล้วนะครับ แล้วไปฟังบ้างหรือเปล่าเวลาอัดเสียงไปฟังบ้างหรือเปล่า
ฟังอยู่บ้างครับ
ฟังอยู่เหรอบอกให้ฟังซ้ำๆถ้าอยากเก่งนะถ้าขี้เกียจก็ไม่เก่งนะเข้าใจไหม มีบ้างคนขี้เกียจแล้วเก่งมันไม่มีเข้าใจไหมของฟรีไม่มีในโลกนี้ ถ้าเราอยากเก่งเราต้องขยัน นะ
นี่หนูก็มี
พระอาจารย์ครับจำผู้หญิงคนนั้นคนหนึ่งได้ไหมครับที่เขา อ้วนๆติดตล
จำผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้จำได้แต่ผู้หญิงสองคน
อีกสองคนใช่ไหม
คนหนึ่งจำใช่
อ๋อผู้หญิงอีก
สามคนได้ครับ
ผู้หญิง
สอง
อีกสองคนอีก
ชื่อ
ที่เขาไม่มา
แต่มีหนึ่งคนที่เป็นพี่สาวผมครับ
โอ้คนนั้นเหรอ
ที่เขาชอบนั่งอยู่ด้านหลังผมตลอดครับ
โอเคโอเคเขาหน้าตาดีเนี่ยเขาไม่มาเลยตัวนี้
อ้วนๆนะครับ เขาอ้วนๆไม่ใช่เพื่อนคนนี้นะ
โอเคโอเคจำได้จำได้ชื่อน้องอะไรนะ
ปามี่
ป่ามีเมื่อไหร่เขาจะมาอีก
เขาไปวัดต่าง
ไม่มาแล้วครับ
ไม่มาเหรอ
เพราะตอนนี้เขามาได้เพราะว่าเขา มาเยี่ยมเฉยๆครับ
โอเควันหน้ามา
เขาอยู่เรียนอยู่ปาจีน
ให้เขาเรียนออนไลน์ก็ได้นี่พร้อมกันนี่เอ้าพระอาจารย์ลืมออนไลน์ให้กลุ่มนั้นน่ะ เดี๋ยวเปิดออนไลน์ให้เขาหน่อยเนาะ
ปิดอันนี้ก่อนสิไม่ปิดก่อนเหรอ
ชื่ออะไรนะ ไม่ต้องปิดชื่ออะไรนะ นี่ ถ้าเราไม่ออนไลน์เขาก็จะไม่ได้เรียนเขาไม่ได้เข้ามาไง
เข้านี้ เข้าในนี้มีออนไลน์อุ้ยอยากกิน
ไม่ต้องเปิดตัวนั้นมา
ไม่เข้าตรงนี้ครับ
ไม่ต้องเราอยู่นี่เราเรียนสดๆเลยเดี๋ยวอาจารย์นี่ก่อน โอเค ลืมไปเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ออนไลน์เขาก็จะไม่ได้เรียนใช่ไหม แชร์หน้าจอออนไลน์พร้อมกันเลย หน้าจอ ตัวนี้ปั๊บ อ่ะเรียบร้อยตัวนี้ออนไลน์แล้ว
เข้ามาสิครับ
โอเคครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ครอบครัวภาษาอังกฤษเรียกว่า family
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 ม family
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 ตั้งใจเถอะตั้งใจอย่าเล่นนะนี่มันเข้ามาแล้ว
อุ้ยสมัยแลนด์
family
Family
Family.
เอาเรียนสมายเรียนสมาย family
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 family ครอบครัวของฉัน
ครับครับครอบครัว
คำว่าครอบครัวหมายถึงมีพ่อแม่และก็ลูก
ครับ
มีพ่อแม่ลูกแล้วเรียกว่าพ่อและครอบครัว ถ้าครอบครัวใหญ่ก็จะมีปู่ย่าตายายด้วย แต่เราจะเรียกว่าครอบครัวแล้วจะต้องมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมครับนะ family
Family
Family.
family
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 my family
My family
My family.
ครอบครัวของฉัน father
ครอบครัว
Father
Fire
father
Fire
Father
บ้าน
dad
Dad.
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 ครับเขาว่าพ่อครับเพราะว่าพ่อในภาษาอังกฤษมีอยู่สี่คำครับตั้งใจฟัง father
Father.
Dad.
Father.
Dad.
Daddy.
Daddy.
ป่า
ตา
ปา
ป่าป่า
Papa.
P A ป่า
ป้า
Mama.
ป่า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 
ปา
Baby.
พ่อนั้นมีสี่คำหนึ่ง father
บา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 
dad
Father.
daddy
Daddy.
ป่าป่า
Daddy.
Papa.
ป่าป่า
Papa.
นั้น
Papa.
คำว่าพ่อนี่หรือบิดาบิดาหรือพ่อนี่
Mom. Papa. Grandfather.
ในภาษาอังกฤษจะมีเรียกอยู่ <coughs> มีใช้อยู่สี่คำหนึ่ง father
Father.
Father.
dad
Dad.
Dad.
daddy
Daddy.
ป่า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 
Papa.
อีกรอบหนึ่ง
Grandpapa.
father father
Grandmama. Father.
<coughs> dad
Father. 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 Father.
dad daddy
Dad. Daddy.
ป่าป่า
Papa.
ป่าป่าครับในหนังสือนี่มีแค่สองคำครับแต่จริงๆมันมีสี่คำนะ father father
Father.
dad
Father. Dad.
daddy
Daddy.
Daddy.
ป่าป่า
Papa.
father
Father.
Father.
dad
Dad.
พ่อหรือบิดาเนี่ย mother
Mother.
mother
Mother.
Mom.
mom
Mom.
Mom.
mom
Mom.
mom
Mom.
mother
Father.
<coughs> แม่หรือมารดา brother
Brother.
Brother.
brother
Father.
Brother.
brother
Father.
Brother.
พี่ชาย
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 น้องชาย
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 นั้น brother เนี่ยเป็นพี่ชายก็ได้เป็นน้องชายก็ได้กับใช้คำเดียวกันเข้าใจไหม
น้องชายก็ได้
brother
Brother.
Brother.
brother
Brother. Brother.
Brother.
sister
Sister.
sister
Sister.
Sister.
sister
Sister.
sister พี่สาวน้องสาวคำเดียว sister เนี่ยเป็นทั้งพี่สาวก็ได้เป็นน้องสาวก็ได้นะ
ไม่ทำนมมาตั้งแต่แขนมันหายไปไหน
sister sister grandfather
Grandfather.
Grandfather.
grandfather
Grandfather.
Grandfather.
โอ้ปิดไมค์ทำไมเสมย
ปู่ ตาเป็นปู่ก็ได้ครับเป็นตาก็ได้ครับที่เป็นผู้ชายนะ grandfather
Grandfather.
Grandfather.
ปู่ตา
ปู่ตา
ปู่ตา ปู่ตา
grandmother
ปู่ตา
อย่าโยกอย่าโยกเก้าอี้อย่า
Grandmother.
Grandmother.
โยกเก้าอี้ grandmother
Grandmother.
Grandmother.
grandmother
Grandmother.
Grandmother.
นั่งดีๆอย่าโยกอย่าโยกเก้าอี้พังเสียงมันเข้าใหม่ grandmother
Grandmother.
Grandmother.
ย่า
ย่า
ยาย
ยาย
ครับเป็นย่าก็ได้เป็นยายก็ได้ใช้คำเดียวกัน grandmother
Grandmother is
Uncle.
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 ลุง
ลุง
น้าชาย
น้าชาย
อาชาย
อาชาย
Uncle ในภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ได้แปลว่าลุงอย่างเดียวนะ แปลว่าน้าก็ได้ แปลว่าอาก็ได้ แปลว่าลุงก็ได้ที่เป็นผู้ชายเข้าใจปะ
เข้าใจฮะ
นะนั่น uncle เนี่ยอย่าไปแปลว่าลุงอย่างเดียวนะ แปลว่าน้าก็ได้ แปลว่าอาก็ได้ใช่ไหมน้าอา อาก็มีผู้หญิงมีผู้ชาย น้าก็มีน้าหญิงน้าชาย แต่ uncle นะเป็นผู้ชายอย่างเดียวเข้าใจไหมนะ uncle.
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 ลุง
ลุง
น้าชาย
น้าชาย
อาชาย
อาชาย
ใช้คำเดียว
ใช้คำเดียว
หมายถึงลุงก็ได้น้าชายก็ได้ อาชายก็ได้ครับนะโอเคนะ Aunt.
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 ป้า
ป้า
น้าสาว
น้าสาว
อาสาว
อาสาว
สรุปแล้ว aunt เนี่ยไม่ได้แปลว่าป้าอย่างเดียวนะ แปลว่าน้าก็ได้ แปลว่าอาก็ได้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้าใจปะน้าที่เป็นผู้หญิง อาที่เป็นผู้หญิง และแปลว่าป้าด้วยเข้าใจไหมครับ Aunt.
อา
Aunt.
อา
ป้า
ป้า
น้าสาว
ป้า
อาสาว
อาสาว
Cousin.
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 ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
หมายถึงใครครับ ลูกพี่ลูกน้อง เช่นว่าเรามีป้าใช่ไหม
ใช่
เรามีลุงใช่ไหม เรามีอาใช่ไหม เรามีน้าใช่ไหม ลูกของลุงป้าน้าอาของเรา เราเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ลูกของลุงป้าน้าอาของเรา เราเรียกว่าลูกพี่ลูกน้อง เรามีป้ามีลุงมีน้ามีอา แล้วเป็นลูกของเขาเขามีลูกใช่ไหม
ใช่
เราเรียกคนเหล่านั้นว่า ลูกพี่ลูกน้อง ภาษาอังกฤษเรียกว่า cousin.
ลุงกับป้าเป็นลูกของใครครับ
ฮะฮะ
ลุงกับป้าเป็นลูกของใคร
ก็เป็นลูกของปู่ย่าตายายไง
ปู่ย่า
เรามีพ่อแม่เราไม่มีพ่อมีแม่ใช่ไหม พี่น้องของพ่อแม่เรานั่นแหละ ก็เรียกป้าหรือลุงเข้าใจปะอ่ะ Cousin.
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 ลูกพี่ลูกน้อง Son.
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 ลูกชาย Daughter.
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 ลูกสาว
ลูกสาว
Parents.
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 พ่อแม่
พ่อแม่
บิดามารดา
บิดามารดา
โอเคครับ อ่านอีกรอบหนึ่งครับ My family.
My family.
Father.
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 Dad.
Dad.
Mother.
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 Mom.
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 Brother.
Mother.
Sister.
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 Grandfather.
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 Grandmother.
Grandmother.
Uncle.
Uncle.
Aunt.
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 Cousin.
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 Son.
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 Daughter.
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 Parents.
Cousin.
Parent.
อ้าวอ่านเองชี้คำไหนอ่านเอาอ่านเองดิ
Father.
นี่
Family. My family.
My family.
Father.
Papa.
Father.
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 Father. Daddy.
Dad.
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 Daddy. Mother.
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 Mother เหรอ
Mother.
Mother.
Mother. Mama.
Mom.
Mommy.
Mom.
Mom.
Mom. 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 Butter.
Brother.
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 เดอเหรอ
Brother.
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 <coughs> Yeah.
Sister.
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 เอา
Sister.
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 Grandfather.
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 <coughs> Grandmother.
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 Uncle.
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 Aunt.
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 Aunt. Cousin.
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 Son.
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 Daughter.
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 Sister. Parents.
Pandas.
Parents.
Parent.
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 ศัพท์นี้ง่ายๆห้ามผิดเข้าใจไหมเอาอีกหน้าหนึ่งมา My family tree. My family tree.
My family tree.
Tree เนี่ยมาฟังมาฟังอย่าเล่นอย่าเล่น ถ้าไม่ตั้งใจวันหน้าจะมาให้มาแล้ว tree ถ้าเราเจอทั่วไป tree แปลว่าต้นไม
ต้น้ไม้
แต่ในความหมายเนี้ยนะความหมายที่เรากำลังเรียน tree ไม่ได้แปลว่าต้นไม้ แปลว่าโครงสร้างเข้าใจไหมครับ โครงสร้างครอบครัวของฉัน
โครงสร้างครอบครัว
โครงสร้างก็หมายถึงว่ามันเป็นแผนผังอะ
อืม
แผนผังใช่ไหมเรามีปู่ย่าตายายมีพ่อมีแม่ใช่ไหมมีลูกบ้านน้าอามีลูกมีเหลนมีหลานใช่ปะโครงสร้างไหมเหมือนกับต้นไม้เข้าใจไหม
อืม
เราเรียกว่าโครงสร้างนั่น
ครับ
tree ตัวนี้แปลว่าโครงสร้างแปลว่าแผนผัง แผนผังครอบครัวของฉัน โครงสร้างครอบครัวของฉัน
โครงสร้าง
อย่านะโครงสร้าง
โครงสร้างครอบครัวของฉัน
โครงสร้างหรือแผนผัง My family tree
My family tree.
My family tree.
Family tree.
แผนผังครอบครัวของฉัน
แผนผัง แผนผังครอบครัวของฉัน
ครอบครัวของฉัน
นั้น tree ตัวนี้แปลว่าแผนผังหรือโครงสร้าง
โครงสร้าง
โครงสร้าง
ครับ เราไม่แปลว่าต้นไม้นะใช่ไหมโครงสร้าง แผนผัง ครอบครัวของฉัน สามอ่าน
โครง
เริ่มต้นปู่ย่าตายาย grandfather
Grandfather
Grandfather,
grandmother
grandmother
grandfather
grandfather
Grandfather,
grandmother อีกรอบหนึ่ง
grandmother
Grandmother,
grandfather
grandfather
Grandfather,
grandmother
grandmother
Grandmother,
grandfather
grandfather
Grandmother,
grandmother โอเค
grandmother
Grandmother,
ข้างล่างครับ
Uncle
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 Uncle,
uncle
uncle
Uncle, Uncle.
Family
อ๋อ
เอ้ย Father father
Family. Father. Father.
father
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 Father.
นู่นดี father
father
ไป
Father,
เออ
Father.
Uncle
uncle
Uncle.
uncle uncle
uncle
Uncle,
uncle
uncle
Uncle,
aunt
aunt
Uncle,
aunt
aunt
Aunt,
aunt
Aunt,
mother เอ้ย mother
mother mother
mother
mother mother
Mother,
mother mother กินส้มตำปู
ขยะ
mother อ่ะ
ปลาร้า
อันนี้แหละ aunt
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 Aunt,
aunt
Aunt,
older
older brother ครับ
brother
พี่ชาย
Older brother,
เติม older เข้าไปข้างหน้าก็จะเป็นพี่ชาย ใช่ไหมถ้าพี่สาวก็ older sister
older sister
ใช่ พี่สายเอาพี่ชาย older brother
Older brother,
older brother พี่ชาย
older
Older brother,
older sister
older sister
Older sister.
พี่สาว
พี่สาว
me
สอง
Me
ฉัน
ฉัน
younger brother
Younger Younger
Younger brother
น้องชาย
brother,
younger sister
Younger sister
Younger sister,
น้องสาวอ่ะอาจารย์ถามคำไหนแปลว่าคุณน้าครับน้าหรืออาครับ
น้าหรืออา
หรือป้าป้าอะไรครับป้า
Aunt
aunt ลุงลุง
Aunt,
ลุงว่าไงครับลุง uncle
Uncle
Uncle,
ถ้าพี่ชายว่าไงพี่ชาย ตัว older เข้าไปข้างหน้า older brother
Older brother, Brother.
Older brother
พี่ชาย
พี่ชาย
พี่สาวเหรอครับ พี่สาว
พี่สาว พี่สาวชาย
older sister
Older sister,
Older sister
น้องชาย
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 younger brother
Younger brother.
Younger brother
น้องชาย
Brother,
น้องชาย younger brother
Younger brother
น้องสาวว่าไงภาษาอังกฤษน้องสาว Younger sister.
Younger sister.
อ่านตามหลังพระอาจารย์ตอนนี้อ่านอย่างเดียวนะครับ My family tree.
My family tree.
My family
Grandfather.
Grandfather.
Grandmother.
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 Grandfather.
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 Grandmother.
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 Uncle.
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 Father.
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 Uncle.
Uncle.
Aunt.
Uncle.
Aunt.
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 Mother.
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 Aunt.
Aunt.
Mother. Aunt.
Older brother.
Older brother.
Older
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 brother.
sister.
sister.
Me.
Me.
Older sister. Me.
Younger brother.
Younger brother.
Younger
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 brother.
sister.
sister.
โอเคโอเค
Younger sister.
ครับพัก5 นาทีนะครับ พัก5 นาทีครับ
อุ้ยเอามาของกินค่ะ
Mat.
อุ้ยอยากกินดิของกินเชียว
พัก 5นาที
Kau.
ของกินนี่เดี๋ยว